สิ่งที่อ่านยากกว่าหนังสือเล่มไหนๆ คือใจคน หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าๆเลยครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 11 ครับ สวยๆยามเช้าๆเลยครับ เก็บตกสวยๆยามเช้าๆครับ 200 บาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 2ครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ 200 บาทผ่านตลอดสายครับ รายการที่ 3ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 4ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ 5ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เก่าๆเลยครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายด้วยครับ ด้านข้าง สวยๆเก่าๆเลยครับ200 บาทครับไม่ไกลเกินฝันครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่ 6ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์นองครับ รายการที่ 7ครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นสมเด็จพิมพ์อกคุดครับ รายการที่ 8 ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านกาบยายักษ์ครับ รายการที่ 9 ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ โรยแร่กายสิทธิ์ครับ สวยๆเลยครับ เก็บตกสวยๆยามเช้าๆครับ 200 บาทราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 19 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ 20 ครับเป็นเหรียญหันข้างอาจารย์ฟั่นครับ วัดป่าอุดมสมพรครับปี 2509 ครับ จังหวัดสกลนครครับ รายการที่ 21 ครับเป็นเหรียญจอบใหญ่ครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่ 22 ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่ 23 ครับเป็นรูปหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นพระสมเด็จลายฉลุครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ เสาห้าครับ หลังยันครับ รายการที่ 25 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่26ครับเป็นรูปหล่อโบราณเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่27ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่28ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับก้นวงเดือนครับ วัดท้ายน้ำครับ หลังยันครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่29ครับ เป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับใต้ฐานต่อโค้ดอกเราธรรมจักรครับ น่าจะเป็นรุ่นอินโดจีนครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่30ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ หลังภาษาจีนครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่31ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่32ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาทก็เสียวได้ครับ รายการที่33ครับเป็นพระกิ่งครับ หล่อโบราณเก่าครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่34ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่35ครับองค์นี้สวยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่36ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ200 บาทราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่37ครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ มี2องค์ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่38ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่39ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเลยครับ รายการที่40ครับเป็นพระสมเด็จครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์พระประธานครับ รายการที่41ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับเก่าๆเลยครับ รายการที่42ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ 43 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 44 ครับ น่าจะเป็นกุมารทองครับ กุมารทองเก่าครับ กุมารดูดซับครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 45 ครับเป็นเหรียญชินราชหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นอกเราครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ มาดูถาดที่ 2 กันบ้างครับ พิเศษสวยๆเลยครับ ยามเช้าเช้า เก็บตกสวยๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ ไข่ผ่าซีกครับ ลงรักเก่าครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์มหาโชคมหาลาภครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ เมตตามหาอุดครับ รายการที่ 2ก็เป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 3ก็เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อกบครับ หลวงพ่อกบวัดถ้ำสาลิกาครับ มี 2 เหรียญครับ เหรียญที่ 2 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ ห่วงเชื่อมครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ หน้าอาปาเช่ครับ เนื้อทองแดงเถื่อนครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์พระอุโบสถครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบครับ พระครูวิชิตพัชราจารย์ครับ หลวงพ่อทบครับ วัดชนแดนครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ หลังยัน 5 ครับ วัดพระพุทธบาทชนแดนครับ เหรียญสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 7 ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ ยืนถือไม้เท้าครับ หลังยันครับ 2463 ครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยปลุกเสกครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ มี 2 องค์ครับ องค์ที่ 2 ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ครับ เหรียญสวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 8 ครับ ฝังเพชรฝังพลอยเลยครับ เก่าๆเลยครับ พ.ศ. 2411 ครับ สมเด็จวังหลังครับ หลัง ร.5 ครับ รายการที่ 9 ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงปู่เผือกครับ วัดกิ่งแก้วครับ ใต้ฐานอุดกิ่งเลยครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่10ครับเป็นรูปหล่อเนื้อผงใบลานครับ หลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเณรครับจังหวัดพิจิตรครับ รูปหล่อหน้าลิงครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับ น่าจะเป็นพระนาคปกครับเนื้อชินเงินครับ เก่าๆเลยครับไม่ทราบที่ รายการที่11ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ปิดตาหูกระต่ายครับ รายการที่12ครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ เนื้ออัลปาก้าครับ วัดป่าถ้ำขามสกลนครครับ 2507 ครับ รายการที่13ครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดครับหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงครับหลังยันครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่14ครับเป็นพระกิ่งครับ เนื้อออกสำริดเลยครับน่าจะเป็นเนื้อสำริดครับ พระกิ่งร5ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระกิ่งครับ ได้ฐานอุดกิ่งจานยันเลยครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่15ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งต่อโค้ดด้วยครับ463ครับ เนื้อสวยๆมันๆเลยครับ มี2องค์ครับ พระกิ่งก้นถ้วยครับ พิมพ์แต่งครับ สวยงามอลังการงานสร้างเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระกิ่งครับพระกิ่งร5ครับเปียกทองคำครับจปลครับ พระกิ่งปวเรศครับ สวยๆเลยครับเปียกทองคำครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่หลังกระดานครับ มี2องค์ครับ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับสนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-953-6529 ครับ รายการที่18ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขครับ ด้านหลังปิดทองเลยครับ สวยๆเก่าๆสภาพใช้ครับ รายการที่19ครับเป็นพระกิ่งครับ ด้านหลังตอกโค้ดครับ พระกิ่งก้นถ้วยครับใต้ฐานจานยันนี่ครับ เนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ มี2องค์ครับ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รายการที่21ครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดครับ เนื้อออกปีกแมลงทับเลยครับ แวววับจับตาครับ รายการที่22ครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ วัดป่าภูธรพิทักษ์ครับสกลนครครับรุ่น4ครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับ เป็นแหนบ พระสุธรรมยานเถระ หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ แหนบสวยๆเก่าๆหลังยันเลยครับ รายการที่23ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อเงินครับ ใต้ฐานต่อโค้ด555ตอง5ครับ ยันนะครับ รายการที่24ครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับ รายการที่25ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ น่าจะเป็นวัดปราสาทครับ รายการที่25ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังตอกโค้ดเลยครับ ตอกหมายเลขนัมเบอร์24ครับ อุดกิ่งครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นพระขุนแผนเคลือบครับ เนื้อสีฟ้าครับ เนื้อแตกลายงาเลยครับ ขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลครับ เมืองอยุธยาครับ รายการที่ 27 ครับ น่าจะเป็นแหนบครับ หลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับ 2482 ครับ หลังยัน 5 ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ พระสวยๆ ราคาเบาๆ ครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ สวยๆ ยามเช้าๆ เลยครับ ขอบคุณครับ